โอเค สวัสดีครับทุกคน มาพบกับ BoomTharis อีกแล้วนะครับ วันนี้เป็นวันพิเศษนะฮะ เพราะว่าเป็นวันที่เราจะติดแอร์ตัวใหม่ที่บ้านกันนะครับ หลายๆคนที่ติดตามช่องผมเนี่ยก็จะรู้อยู่แล้วว่าผมมีโอกาสได้ร่วมงานกับทาง Daikin นะครับ ซึ่งถ้าเกิดใครเคยเห็น ที วี ซี ตัวใหม่ล่าสุดของทาง Daikin ก็จะรู้ว่าผมเป็นหนึ่งในสามพรีเซนเตอร์ที่อยู่ในโฆษณานั้นนะครับ ก็อีกสองคนก็จะเป็นพี่เอ๋นิ้วกลมแล้วก็น้องเฟื่องเฟื่องระดานะครับซึ่งแน่นอนว่าแอร์ที่จะมาติดตัวใหม่ในวันนี้เป็นแอร์รุ่นใหม่ล่าสุดของทาง Daikin หรือว่า Daikin Zetas นั่นเอง แต่ก่อนจะติดแอร์ขอกินกาแฟก่อนนะฮะ ไม่ลง ทำไมมันยากจังวะ เออ อุ้ย สวัสดีครับลูกค้ามาติดแอร์ครับผม
อ๋อโอเคครับเชิญด้านในได้เลยเชิญเลย
โอเคครับขออนุญาตครับ
เชิญทางนี้เลยครับ จะเป็นห้องนี้ฮะ เอ้ยโทษนะฮะ ช่างแอร์ไดกินนี่เขาก็คัดหน้าตาเหมือนกันนะเนี่ย
แน่ ไม่เท่าคุณลูกค้าหรอกฮะ โอ้ ห้องสวยจังเลยครับอันนี้มันเป็นห้องอะไรครับเนี่ยเล่าให้ฟังนิดนึงได้ไหมฮะ
สถานที่ที่เราอยู่ตอนนี้นะครับผมก็คือบ้านของผมเองนะฮะแล้วห้องนี้ก็จะเป็นห้องทำงานขนาดพื้นที่ประมาณสักสิบแปดตารางเมตรนะครับการตกแต่งจะออกโทนสีขาวๆหน่อย
โอ้พอแล้วครับพอแล้วครับพอแล้วครับคือผมแค่อยากรู้ว่าห้องลูกค้าขนาดประมาณกี่ตารางเมตรนะฮะว่ามันสัมพันธ์กับ บี ที ยู ของแอร์ที่เอามาหรือเปล่า
อ๋อโอเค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  อ่าแล้วแล้วเดี๋ยววันนี้ช่างต้องทำอะไรบ้างครับเนี่ยวันนี้ผมต้องเตรียมอะไรให้ไหม
อ๋อเดี๋ยววันนี้นะฮะของที่ลูกค้าซื้อจะเป็นตัวใหม่ล่าสุดเลย Daikin Zetas นะครับก็เขาก็จะมีตัวคอยร้อนตัวคอยร้อนนี่เดี๋ยวจะวางด้านนอกนะครับส่วนตัวคอยเย็นก็คือตัว
อืม
unit แอร์เนี่ยจะติดอยู่ในห้องแบบนี้
โอ้ช่างนี่ก็อธิบายเก่งเหมือนกันนะเนี่ยคือพูดได้เป็นฉากๆเลย
โอ้โห ก็ผมก็ดู YouTube เข้ามานะฮะเออมันมีอยู่ช่องหนึ่งอะครับสถานที่ X เรื่องราวอะฮะผมจำไม่ค่อยได้ว่าใครเอ้ยแต่เขาพูดเก่งดีนะฮะผมก็เลยพยายามเลียนแบบเขามานะครับ
อ๋อ เข้าเข้าใจเข้าใจ
ก็ถ้างั้นวันนี้เดี๋ยวผมลงมือติดแอร์เลยแล้วกันนะฮะ
โอเคครับ ลูกค้าเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวผมจะขอลอง test ระบบแอร์นิดนึงนะฮะ โอเคครับทุกคน อันนี้ก็จะเป็นแอร์ไดกินรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะฮะ Daikin Zetas นั่นเอง เอ๊ะโทษนะฮะ แล้วมันมันดียังไงครับ แอร์ตัวนี้นะครับผมเป็นแอร์รุ่นใหม่ล่าสุดจากทางไดกินที่เรียกว่า Daikin Zetas นะครับ ซึ่งนี่เป็นครั้งแรกที่เป็นการรวมกันของระบบฟอกอากาศและระบบทำความเย็นมาอยู่ในเครื่องเดียวกัน ซึ่งแอร์ตัวนี้จะมีระบบ Air Purifying นะครับ ตัวแอร์จะดูดอากาศที่อยู่ภายในห้องเข้าไปในเครื่อง และจะทำการฟอกอากาศผ่านฟิลเตอร์และระบบ Streamer Technology และปล่อยอากาศบริสุทธิ์กลับออกมาพร้อมความเย็น Streamer Technology คืออะไร Streamer Technology นะฮะ คือเทคโนโลยีการฟอกอากาศโดยการปล่อยประจุอิเล็กตรอนความเร็วสูงนะครับ เข้าไปช่วยยับยั้งเชื้อไวรัสแบคทีเรีย หรือสารก่อภูมิแพ้ต่างๆนะครับ ซึ่งประจุอิเล็กตรอนพวกนี้นะฮะจะมีพลังงานสูงกว่าประจุที่ปล่อยจากเครื่องฟอกอากาศแบบไอออนถึง สาม เท่าเลยทีเดียวทำให้สามารถย่อยสลายเชื้อโรคได้ถึงแก่นเลยนะครับ และนอกจากนั้นนะฮะทางญี่ปุ่นเนี่ยเขามีวิจัยออกมาแล้วนะครับว่าสามารถช่วยยับยั้งเชื้อโคโรนาไวรัสสายพันธุ์ใหม่ได้อีกด้วยนะครับและเนื่องจากการย่อยสลายเชื้อโรคต่างๆเนี่ยเกิดขึ้นภายในเครื่องแอร์ตัวนี้นะครับมันจะมีประสิทธิภาพมากกว่า คือมันจะแม่นยำและก็เสถียรมากกว่าในการย่อยสลายเชื้อโรค เมื่อเทียบกับการฟอกอากาศโดยการปล่อยไอออนออกมาฟุ้งๆอยู่ภายในห้องแบบสุ่มนั่นเองครับ ซึ่งจุดเด่นของแอร์ตัวนี้นะครับ ผมจะขอสรุปสั้นๆเป็น สาม C Innovation C แรกนะฮะก็คือ Clean Air นะครับ หรือระบบฟอกอากาศนั่นเอง โดยจะทำหน้าที่หลักๆเนี่ยสามอย่างนะครับ อย่างที่หนึ่งคือการยับยั้งเชื้อโรคด้วย Streamer Technology ที่ผมอธิบายไปแล้วนะครับอย่างที่สองคือการลดกลิ่นอับและเชื้อรานะฮะ โดยในตัวแอร์นี้จะมีระบบทำความสะอาดเครื่องโดยอัตโนมัตินะครับ ภายในแอร์มันจะมีความชื้นอยู่ใช่ไหมทุกคน เขาจะทำการควบแน่นความชื้นเหล่านั้นให้กลายเป็นหยดน้ำนะฮะ เพื่อมาชำระล้างเครื่องตัวมันเอง แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะใช้ลมที่อยู่ในเครื่องเนี่ยเป่าออกมาให้มันแห้ง พร้อมกับมีประจุ streamer ที่ทำการฆ่าเชื้อโรคไปพร้อมๆกันนะครับ ส่วนอย่างสุดท้ายคือการกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับภายในแอร์จะมี Double Filter อยู่นะครับ ที่นอกจากจะช่วยกรองฝุ่นแล้วเนี่ยยังมี Enzyme Blue ที่จะทำการกรองเชื้อโรค แล้วก็กลิ่นไม่พึงประสงค์ได้อย่างมีประสิทธิภาพอีกด้วยนะครับ ส่วน C ที่สองนะครับคือ Comfort Room นะครับ ภายในแอร์เนี่ยจะมี Hybrid Cooling Technology นะฮะที่จะช่วยปรับความชื้นสัมผัสในอากาศของห้องเนี่ยให้อยู่ในระดับที่เหมาะสมนะฮะหรือประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งตัวเลขนี้เขาวิจัยกันมาแล้วนะครับว่าเป็นจุดที่เหมาะสมที่สุดที่จะทำให้เรารู้สึกสบายตัว ถ้าเกิดความชื้นสัมผัสในอากาศมันสูงเกินไปเนี่ยบางทีเราอาจจะรู้สึกอึดอัดแล้วก็ไม่สบายตัวได้นั่นเองครับ ส่วน C ที่สามนะฮะคือ Convenient Control โดยในตัว แอร์ เนี่ยจะมี Built-in Wi-Fi Adapter นะครับที่จะสามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนได้ผ่านแอป Daikin Mobile Controller นะครับทำให้เราสามารถควบคุมเครื่องปรับอากาศของเราได้ทุกที่ทุกเวลา
และอันนี้นะฮะก็จะเป็นฟีเจอร์ทั้งหมดของ แอร์ Daikin Zetas รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ หวังว่าลูกค้าน่าจะถูกใจ เออไม่ได้ฟังกันเลย
อ๋ออ๋ออ๋อฟังฟังอยู่ฟังอยู่ แอร์มันเย็นสบายมากเลย ว่าจะซื้อเพิ่มอีกสักสองสามตัวอะไรเงี้ย ซื้อเลยดีไหม
ซื้อเลยสิครับ เพราะว่าวันนี้ทางไดกินเขามีโปรโมชั่น Summer Super Save คุ้ม สาม ต่อ ต่อที่ หนึ่ง ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์นาน สิบ เดือน และรับเครดิตเงินคืนสูงสุดจากบัตรเครดิตธนาคารกรุงศรี ต่อที่ สอง รับฟรีบัตรเงินสดเพื่อเติมน้ำมัน พี ที ที Privilege Card มูลค่าสูงสุด หนึ่งพัน บาท และต่อที่ สาม ลงทะเบียนขอรับเงินคืนมูลค่า ห้าร้อย บาท เมื่อซื้อและติดตั้งแอร์ไดกินเฉพาะรุ่นที่ร่วมรายการ ซึ่งโปรโมชั่นนี้นะฮะเขาก็จะมีตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้นะครับ แต่ทางไดกินเขาก็มีโปรโมชั่นดีๆ ออกมาเรื่อยๆ ยังไงก็อย่าลืมติดตามกันนะฮะสำหรับวันนี้ผมBoomTharis BoomTharis และBoomTharis ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ